หนุ่มฮอตตอบความสัมพันธ์ดาราสาวดังเพิ่งโสด เป็นแค่เพื่อนหลังถูกจิ้นค่ะ กลับมาโสดปุ๊บก็ถูกจับตามองในรักครั้งใหม่ทันทีสำหรับเบสรักวนีเราเห็นว่าสาวเบสนั้นได้ร่วมงานถ่ายคลิปลง YouTube กับคิวเทโอป้า มักมีโมเมนต์น่ารักน่ารักจนหลายคนฟินพากันจิ้นสุดๆ ลุ้นสถานะเลื่อนจากเพื่อนมาเป็นแฟน ซึ่งล่าสุดนั้นหนุ่มคิวเทได้เปิดใจผ่านสื่อถึงประเด็นนี้แล้วล่ะค่ะ ได้ยืนยันว่าเป็นเพื่อนกันไม่ได้จีบอะไรกันเลย เข้าใจที่หลายคนจิ้น แต่ในตอนนี้สถานะคือเพื่อนกันเหมือนเดิม ถามว่าเขาใช่สเปคตนไหม จริงๆมีหลายอย่าง แต่ตนมองเบสในแบบเพื่อนจริงๆ ให้ลุ้นใหม่ก็ต้องไปเบสเอาเองดีกว่าค่ะ